ครับหลังจากไป ร่วม ถวายทาน ทำบุญถนน เส้นซอยห้า และซอย หน้าวัดสารพีมา ไม่ได้เตรียม น้ำหยาดไปด้วย จึงขอใช้น้ำหยาด จาก น้ำที่บ้านก่อนนะครับ มาบอกกล่าว เจ้าคุณปู่ ที่ฝากฟันของท่านไว้ที่มุม กำแพงบุญแห่งนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ให้ลูกหลานได้ เล่าฐานถึงคุณความดี ของคุณพ่อ ที่บอกกล่าว ท่าน ว่านำ ฟันของท่านมาประดับไว้ตรงนี้เพื่อเป็นการสักการะในบุญคุณ ได้ทำบุญมาแล้วเด้อคุณปู่เด้อสาธุสาธุ